และท่านมาดูวิธีการดำเนินกิจการของบริษัทนะครับ บริษัทดีโชติช่วงนะครับ ได้สัมปทานโควต้าจากกองสลากตั้งแต่ปี หกสิบ นะครับ มี เอ็ม โอ ยู กันนะครับนะฮะนำสลากที่สัมปทานได้มาขายในรูปแบบของอะไรครับ รูปแบบทั่วไปนะในรูปแบบของนิติบุคคลนะครับ โดยบริษัทดีโชติช่วงนั่นเอง และก็มาขายอีกรูปแบบหนึ่งครับ เป็นรูปแบบของสมาชิกนะครับ ซึ่งรูปแบบนี้นะครับ ได้รับการยกเว้นนะครับ จากกระทรวงจากกฎกระทรวงนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวมาดูนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวมาดูนะนะครับ วันนี้นะครับ บริษัทเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนนะครับกับสสวนะครับ ขึ้นทะเบียนกับสสวนะครับ ขออนุญาตขึ้นทะเบียนเป็น เอส เอ็ม อี นะครับ แล้วนะครับ การขึ้นทะเบียนกับสสวนี้นะครับ ได้รับการยกเว้นจากกฎกระทรวงครับ ตามพระราชบัญญัติขายตรงและแบบตรงพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด อันนี้ได้รับการยกเว้นนะครับนะฮะไม่ต้องไปทำการจดสคบนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูกฎกระทรวงหน่อยครับ ตามมาตราอ่าตามพระราชบัญญัตินะขายตรงและตลาดแบบตรงเนี่ยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเนี่ยมาตรา ยี่สิบเจ็ดเนี่ยบุคคลที่จะต้องยื่นคำขอจดทะเบียนประกอบธุรกิจการตลาดแบบตรงหรือนะคือบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลสามารถยื่นคำขอจดทะเบียนประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงได้นะครับเรามาดูก่อนว่าพระราชบัญญัตินะครับเป็นแบบไหนประเภทพระราชบัญญัติขายตรงและตลาดแบบตรงพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าว่าด้วยครับกฎกระทรวงได้วางหลักประกันการประกอบธุรกิจขายตรงและตลาดแบบตรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แบบนี้ครับการซื้อขายสินค้าหรือบริการโดยวิธีการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ใดบ้างที่ไม่ถือว่าเป็นการตลาดแบบตรงนะครับเพราะนั้นนะครับตามกฎกระทรวงเนี่ยกำหนดว่าการซื้อขายสินค้าหรือบริการโดยวิธีการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ถือว่าเป็นการตลาดแบบตรงพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยการขายสินค้าหรือบริการโดยวิธีการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ดังต่อไปนี้ไม่ถือว่าเป็นตลาดแบบตรงหนึ่งคือการขายสินค้าหรือบริการของบุคคลธรรมดาซึ่งจดทะเบียนนะครับเป็นผู้ประกอบกิจการแบบตรงมีรายได้จากการขายสินค้าหรือบริการโดยวิธีการนะครับพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไม่เกินล้านแปดนะครับอันนี้ได้รับการยกเว้นส่วนบริษัทดีโชติช่วงนั้นเข้าข้อสองครับคือการขายสินค้าที่สินค้าหรือบริการของวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ที่ได้เกิดขึ้นตามทะเบียน กฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนขนาดกลางและขนาดย่อม เอส เอ็ม อี หรือสสว ซึ่งสักข้อนี้บริษัทได้ทำการขึ้นทะเบียนกับสสวเรียบร้อยแล้วเข้าข่ายในข้อนี้ครับได้รับการยกเว้นครับ นะไม่ต้องขออนุญาตกับสคบนะครับผมดังนั้นนะครับอันนี้คือข้อกฎหมายนะเป็นไปตามกฎกระทรวงที่ได้รับการยกเว้นชัดเจนนะครับนะไม่ต้องขออนุญาตกับสคบนะคะและนะครับบริษัทเองได้รับใบอนุญาต จากนะครับสคบ เรื่องของนะครับลอตเตอรี่หรือสลากดิจิทัลนะครับ เป็นนะครับเป็นสินค้าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ครับเพราะฉะนั้น เลยเป็นสินค้า พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ไม่เข้าเงื่อนไขครับไม่ต้องจดทะเบียนกับสคบชัดเจนนะครับนะนี่คือข้อยกเว้นเลยอ่ะทีนี้เรามาดูความหมายของว่าสลากดิจิทัลก่อน สลากดิจิทัลหมายถึงครับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล และได้รับการแปลงให้อยู่ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับบริษัทดีโชติช่วงก็ได้ทำการแปลงสลาก กินแบ่งรัฐบาลไว้ในรูปของอิเล็กทรอนิกส์เช่นเดียวกันอ่าเดี๋ยวเราไปดูกัน